กโปตกะ ความโลภมักเป็นเหตุแห่งทุกข์ ครั้งหนึ่งในอดีตกาล ในเมืองพาราณสี มีนกพิราบตัวหนึ่ง บินมาเกาะที่ชายคาคฤหาสน์ของท่านเศรษฐีทุกวัน ท่านเศรษฐีมีจิตใจดีมีเมตตา จึงสั่งให้พ่อครัวนำกระเช้าไปแขวนบนต้นไม้ข้างโรงครัว ให้เป็นที่อยู่ของนกพิราบ นกพิราบดีใจมาก ที่ได้บ้านใหม่แสนสวยน่าอยู่ เช้าตรู่ของทุกวัน นกพิราบก็จะบินไปหาอาหาร พอถึงเวลาเย็นก็จะบินกลับรัง นกพิราบอาศัยอยู่ที่บ้านของท่านเศรษฐีอย่างมีความสุขมานานหลายปี วันหนึ่ง มีกาตัวใหญ่บินมาเกาะข้างโรงครัว เจ้ากามองเห็นปลาและเนื้อในครัวน่ากินก็น้ำลายไหลอยากจะกินขึ้นมา จึงนึกในใจว่า โอ้โหบ้านหลังนี้มีอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย กาเจ้าเล่ห์จึงคิดหาวิธีที่จะได้กินอาหารในโรงครัวทุกวัน โดยแกล้งทำทีมาขอเป็นเพื่อนกับนกพิราบ นกพิราบเห็นว่า กาพูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีท่าทีสุภาพอ่อนโยนก็หลงเชื่อยอมเป็นเพื่อนกับกา หลังจากวันนั้น นกพิราบกับกาก็กลายเป็นเพื่อนกัน กากับนกพิราบบินไปหาอาหารด้วยกันทุกเช้า นกพิราบกินเมล็ดพืชเป็นอาหาร ส่วนกาชอบกินเนื้อแต่ก็ต้องแกล้งกินเมล็ดพืชเหมือนนกพิราบ เมื่อนกพิราบเผลอก็จะแอบจับแมลง จิกหนอนกินอย่างเอร็ดอร่อย พ่อครัวสังเกตเห็นนกพิราบกับกามักจะบินไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ก็คิดว่า นกพิราบจะต้องชวนเพื่อนมาอยู่ด้วย จึงหากระเช้าไปแขวนให้กาอีกอันหนึ่ง กากล่าวกับนกพิราบว่า ดีใจจังเลย เราจะได้มาอยู่ใกล้กัน ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะคอยดูแลท่านเอง นกพิราบกล่าวขอบใจ โดยไม่รู้เลยว่าทุกอย่างเป็นแผนร้ายของกา เช้าวันหนึ่ง มีคนนำปลาและเนื้อมาให้ท่านเศรษฐี กาเจ้าเล่ห์เห็นแล้วก็น้ำลายไหลนึกอยากจะกินขึ้นมา จึงคิดอุบายแกล้งป่วยนอนซมอยู่ในรัง นกพิราบชวนกาไปหาอาหารกินเหมือนเช่นทุกวัน กาตอบเสียงอ่อยๆว่า วันนี้ข้าพเจ้าปวดท้องเหลือเกิน ท่านไปคนเดียวเถอะนะ นกพิราบรู้ทันที ปกติพวกกาทั้งหลายไม่เคยปวดท้องมีแต่กินอยู่ตลอดเวลาคงอยากจะกินอาหารในโรงครัวเป็นแน่ จึงกล่าวเตือนว่า ของกินของมนุษย์เป็นของที่พวกเราไม่ควรกิน อย่าทำเช่นนี้เลยไปหากินกับเราเถิดนะ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะต้องรับกรรมสนองของตน อย่าลุแก่อำนาจความโลภ จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด เมื่อนกพิราบไปแล้ว เจ้ากาก็กระพือปีกดีใจหัวเราะร่า เจ้าหน้าโง่ ของอร่อยทั้งนั้นกลับไม่สนใจ วันนี้แหละ ข้าจะกินให้พุงกางเลย เจ้ากาหัวเราะลั่น ขณะที่พ่อครัวไม่อยู่ เจ้ากาตัวร้ายก็โฉบเข้าไปในโรงครัวขโมยจิกอาหารกินอย่างเอร็ดอร่อยจนเกลี้ยงจาน เจ้ากากินอาหารจนอิ่มแปร่ แถมยังจะคาบปลาตัวโตกลับไปกินที่รังอีกด้วย และทันใดนั้น พ่อครัวเข้ามาพบพอดี เขาไล่ตะครุบจับกาขี้ขโมยไว้ได้ หน่อยแน่ ข้าอุตส่าห์หารังให้อยู่ดีๆ ที่แท้ ก็คิดจะขโมยอาหารนี่เอง พ่อครัวรู้สึกโมโหมาก เขาจับกาถอนขนจนเกลี้ยง เสร็จแล้วนำขิงสดคลุกเคล้ากับเกลือป่นผสมเนย ทาจนทั่วตัวกา จากนั้นก็จับมันโยนใส่กระเช้าไว้ ตกเย็น นกพิราบบินกลับมา เห็นการ้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดอยู่ในรัง จึงกล่าวขึ้นว่า เพราะเจ้าไม่เชื่อฟังคำของเรา อาศัยความโลภของเจ้าเป็นเหตุ จึงต้องประสบความทุกข์อันใหญ่หลวงเช่นนี้ นกพิราบจึงตัดสินใจบินจากไปหาที่อยู่แห่งใหม่ โดยไม่หวนกลับมาที่บ้านของท่านเศรษฐีอีกเลย ปล่อยให้กานอนทุกข์ทรมานอยู่เช่นนั้น เมื่อกาบินไปหาอาหารไม่ได้ ในที่สุดกาก็อดตายอยู่ในรังนั่นเอง